กราบสวัสดีพี่ๆน้องทุกท่านด้วยอยู่กับช่องของเราอีกแล้ว นี่ช่องคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือมีใคร
มีแฟนเวนวีมี
ดังๆดังๆดังๆ
ดูดิ
อ่าแล้วงานมาจัด tier list กัน ก็จะมีระดับโคตรติดหู ได้ยินโคตรบ่อย ได้ยินบ่อย ได้ยินเป็นปกติเคยอยู่อะไรวะ
ว่า
แรกดีพูดต้องพูดเสียงดังมันได้ยิน
เออ
ติ๊ปปี้ต๊อปปี้เคยได้ยินไหมอันนี้ไม่ใช่ต้นอะไรวะ ทูริเมโลทูริชีน่า โอ้ยไหนทูริเมโล โอ้ยได้ได้ยินปกติโอเคบอมบาดีโลอันอันนี้
เอาเอไปเลย
อันนี้หรือว่าได้ยินบ่อยดี
เอา
ว่าน่าจะได้ยิน
เอาบีเอาบีเอาบี
น่าจะไม่เยอะโอ้ทุงทุงนี่ก็ติดหูเลย
S S S เลย
อันนี้อันนี้เคยได้ยินอยู่อันนี้อันนี้นะ โอ้ยอันอันนี้อันนี้เคยได้ยินอยู่ใช่ไหมอันนี้เคยได้ยินใช่ไหมดี
เอาเออเอาเอา C เอา
ดังๆพูดดังๆพูดดัง
C แล้วกัน C
โอเค
อ่า
เฮ้ยไอตัวไอตัวนี้ชอบไอตัวนี้ได้ยินบ่อย
B เลย B เลย
โอ้ตาละไอตาเล่เล่ เนี่ยโคตรติดหูเลย
S S เลย
ไอตัวนี้ไม่เคยได้ยินเลย ตัวอะไรวะ
เอา ตัวเอาอันนี้อันนี้
ทูริเมโลทูริชีนา แบบไม่ใช่ต้นฉบับนะต้นฉบับมันเป็นแบบไอตัวเนี้ยต้นฉบับมัน
ไม่
นะ
อันนี้คือติ๊ปปี้ต๊อก
อะไรวะอันนี้คืออะไรวะทูริเมโลไม่ใช่เหรอเออ
เอนั่นแหละ อันนี้แยกร่างของมัน
ทูริเมโล อันนี้ทูริเมโลอันนี้ตีปีท็อปอันนี้นี่ตีปีท็อป อันไหน
เออเอา
ได้ยินเป็นปกติหรือมั้ง อันนี้ แคคโตลีโปโปชาโมอันนี้
ให้เอเลยเอเลย
เฮ้ยมันไม่ได้ขนาดนั้นหรอก
เอาบี
บีพี่พี่ตามว่าบีอะ ไอตัวนี้มึงใครเนี่ย
แต่เรานี้เคยได้ยิน
เหมือนเคยได้ยินอยู่นะ
ก็ก็ก็แฟนต้องเอแฟนโต
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็น baby เหรอโคฟันโตเอเลฟันโตใช่ไหมเออ ใช่ไหมเออน่าจะใช่เฮ้ยโมเดก้าโมเดก้าเอาไปเอเลย ไอตัวนี้ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะ
เอาไป
อันนี้เคยได้ยินอยู่นะ ไอกวางตัวนี้ไม่ค่อยได้ยินนะ
เอาเอฟเลย
จะจะเจอก็แบบ เคยไหมโอเคยนะในเกม
เคยเคย
ในในเกมนั่นแหละที่มันเป็นเบลอดอะเออ
เคยเคยใช่ใช่
เอางั้นเอานี้ไป
บาเลริน่าคาปูชิ
ลีลีลีอันนี้โคตรติดหูอ่ะ
อันนี้บาเลริน่า
โอ้บาเลลีโคตร
เอส
ไอตัวหาอะไรวะเนี่ยสปอนบ๊อบกูมาจากไหนเนี่ย
เอสเลย
ทาลีลีโลทาเลลีมาคืออะไรวะ ไม่ไม่เคยนะไม่เคยได้ยินอะไรวะเออ โอ้อันนี้โคตรติดหูอ่ะ
S
เอ็นหรือว่าอะไรดี เอ
S S เลย
เอไหม
A A เพราะว่าเขาไม่
เอนั่นแหละ โอ้
ลาวากัส
เราแวะกันสุสตุนีตาโอ้ อันนี้อันนี้พี่ชอบตัวไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ก็ได้ยินบ่อย
อันนี้
เฮ้ยปรึ๊บปรึ๊บปะตะปิชิมาซีอันนี้บ่อยนะ ติ๊ปปี้ต๊อปแบบของแท้
อันนี้เอาอันนี้
เอาเอาบีโอเคอ่ะ ก็มีประมาณนี้นะถ้าใครอยากให้จัด tier list ก็บอกมาได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับก็บ๊ายบายนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดทางไหนหรือว่าพูดไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ